เออ
โอ้
ได้หลายปานใด
ฮะ
ได้หลายปานใด
เอา สิบ่ได้จักห่วยว่ามัน20,000อยู่เดะล่ะ
โอ
บ่ได้ทำว่าตั้งใจซื้อตั้งใจซื้อนะ
้ ขนาด บ่ได้ตั้งใจ
ปาดคือตรงคักแท้
คือตรง
เงือดหลายยังว่าเงือดเงือด
นึกเจ้าของเนาะ
เออ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีเจ
ค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ยศครับผม
มื้อนี้บ่ได้ขายของแม่นบ่
จ้าบ่ได้ขาย
ว่างพอดีพอดีจังหวะมาหาแบบบ่ได้นัดเลยเด้นี่
พัก จ้า แม่น <laughs>
เอ้ยแสดงว่าสิมาได้เลขนำเลขสิถูก
จ้า ให้มันเข้าเด้อ
งวดที่แล้วได้ยินข่าวว่าแตกบนแตกล่างเลยเป็นยังไงครับผม
จ้า เอา
ไปเอามาจากไหนพี่ทำไมมัน แม่นจังเลยครับ
อันเป็นเลขสูตรเขาเจ้าส่งมาให้แหมจ้า
โอ้
จ้า
สูตรล็อก
เออสูตรลับ
สูตรลับ
ลับเด้
<laughs> สูตรลับเขาเจ้า
สูตรลับเขาเจ้า
เออจ้า
เขาถูกมาหลายงวดแล้วบอกพี่
จ้าเขาก็ สองงวดสามงวดก็เปลี่ยนเป็นงวดหนึ่งไปจังซี่ล่ะ แต่ว่าเลขสองตัวนี้เลขอันที่ว่าอันหลักมันนี่บ่พลาดดอก
อืม
แต่ว่าจับคู่ก็ห่างเที่ยก็จับคู่บ่ถึงเนาะจ้า
อืม
ชุดบนหรือล่างครับชุดนี้
ส่วนมากมันจะเป็นล่าง
อืม
ว้าว
ส่วนมากจะเป็นล่าง
ชุดล่าง
ที่ยศ
สามงวดหลุดหนึ่งงวดโอ้ยผมว่า
จ้า
คือบ่มีในนี้อย่าซื้อบ่เจ้เขาส่งมา
ไม่ธรรมดา
จ้าถ้ามักเด้อ
<laughs> แบ่งปันเนาะ
จ้า
คันคือเขาบ่มีในนี้คือบ่ต้องซื้อเขาซุงวด
ค่ะ แต่ว่าฝันดีเด้
ฝันว่าไงพี่
ฝันว่าได้อุ้มหลานน้อยอยู่เรือนนี่ล่ะก็เลย
เออ
อืม
ได้เมี้ยนขี้มันหั้นนะ
โอ
เออ้
เลยเมี้ยนขี้มัน บัดนี้ก็เลย เอ้า ก็เลยลองเสี่ยงอันฟังคุณเบิ่งก็เลยได้
ถือเล่าติ
ถูกลาว
ป๊า
โอ
ดดีใจนำเด้อบาดนี้
้ ถูกดาว
เอาไปเสี่ยงแล้วคันฝันว่าได้เมียนขี่เด็กน้อยนี่คือถือเลขเข้า
แม่น คิดว่าจั่งซั้นเดะในลัทธิเจ้าของ
จะมามักแต่นอกบาทนี่ถือใจอยู่เด้นี่
ส่วนมากสิเป็นลางเด้อ
อืม
ล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ส่วนมากสิเข้าล่างแม่น เอาบนติดไว้หน่อยๆก็ได้
อืม
เจยศนะครับผม
เขาถืองวดละจักบาทนี่ค่ะถือ
เอ้า อันเจ้าของเขาเจ้าก็ถูกหลายอยู่น่ะจ้ะ
ส่วนมาก อืม
แต่ว่าเจ้าของก็ทุนบ่หลายปานใด
ซื้อไปพอฟังเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็โชคดีเด้ซำใดซำหนึ่งก็บ่พอเพิ่นให้เพิ่นขายของ
จ้า
ขายกับข้าวว่าจ้ะเจ๊
แม่น
ตลาดเมืองทอง
จักบ่ไปเสียบพู้นจ้า
ไปอุดหนุนเจยศได้กับข้าวแซ่บแซ่บ
จ้า
ขายอยู่โซนใดจ้ะ
ขายอยู่เทิงๆอยู่อันทางหน้าเลยจ้าหม้องโครงเขาอันม้างออกหั้นล่ะ
อื ม
อยู่ผู้เดียวอยู่หั้นล่ะ
สูตรนี้เขาเอิ้นสูตรลับแม่นบ่จ้ะ
สูตร
สูตรลับ
แม่นสูตรลับ
เขา พอพอเลขออกปุ๊บเขาจะส่งมาให้เจเลยนะครับ
จักสองสามมื้อพู้นล่ะ
อ๋อ
ประมาณจักสามมื้อเอามื้อที่สี่เอา
อืม
เฮ็ดได้เลย
คือสนิทกันอย่างนี้เหรอครับ
แม่นจ้า
วันนี้เจ๊ยศเสียวมาเสี่ยงก่อนจังซื้อว่าจ้าว่าเขาบ่เขา
เอาโต
ซื้อแบบใด
<laughs> เว้าเรื่องว่า มันบ่เป็นตาตัดทิ่มหั้นนะ
อืม
เออ
เอาก็คือเอาหมดนะหันตัดก็ย้านตัดตัวถูกจั่งซี้นะ
ป้า
โอ
ที่ <laughs> ซื้อเบิดเลย
้
แม่นเออกลับพร้อม
แต่ซื้อตัวเดียวมันก็โอกาสถูกหน่อยเนาะเออ
เออ แม่นอยู่ แต่อั่น
กลับพร้อม
แม่นเบิ่งแหน่ถ้าจะตัดตัวใดก็เสียดายอะนะ
แม่นอยู่ครับ
มีแต่ตัวงามๆเด้อเจ๊อยู่นี่โอ้สเปกเบิดสู่โต
เออ
แต่ว่าเป็นสองตัวป่ะจ้าส่วนมากสามตัวนี่เขาบ่ให้
แม่นสองตัว บ่
อืม
ส่วนมากสิเข้าสองตัวสามตัวบ่ได้ดอกจ้ะ
มาลางบ่จ้า
บ่เข้า
ชุดล่างใช่ไหมครับ
แม่นล่างส่วนมากสิเป็นล่างเด้อ
โอ้แสดงว่าเขาส่งมานี่เป็นเซียนล่างเลยใช่ไหมครับพี่ยศ
ส่วนมากจะเป็นล่าง
จ้าเฮาอั่นถูกมาแล้วจั่งซี้นะส่วนมากมันจะเป็นล่างจั่งซี้นะ
โอ
อืมไปห้ยิบลอตเตอรี่
แม่น
เลขท้ายเลขกลางสองตัวได้ที่แนวนี้
แม่นคันลอตเตอรี่นี่บ่ผิดหวังเลยเพราะว่ามันเป็นล่างอยู่แล้วจั่งซี้นะ
โอ้ครับผม
มันบ่ค่อยไปบนดอกตามที่เจ้าของซื้อมานะ
อืม
จะเป็นแต่เลขล่าง
ที่ยศนี่ก็จะมีเส้นเนาะคะเวลาไปขอภูมิที่แข็งแข็งแน่จะมักฝันบ่จ้ะ
จ้า แม่นคันไป
คือนั่นฝันเห็นหยังก็พญานาค
พญานาค
เออ
ฝันเห็นพญานาค
<laughs> ฝันจังไดคือเลย
<laughs> เอ้าไปเว้าอิหยังบุกับเหมือนเชิงว่าบ่เชื่อหั้นแหมคันบ่เจอกับเจ้าของจะบ่ค่อยเชื่ออิหยังจั่งซี้แหม
จ้า
ครับผม
จ้า
ก็เลยไปท้วงเพิ่น
อืม
บัดนี้ก็เลยมีหมู่กันนั่นล่ะก็เลยว่าต้องไปขอขมานู่นนี่นั่นเด้อจั่งซี้นะก็
ครับ
อืม
เลยไปขอขมาไปขอขมาแล้วยามมื้อแลงกลับคืนมาฝันว่าเลานำมาเลยผัวกับเมียนี่นอนนี่ให้เมียแก้ความฝันก่อนว่าเจ้าฝันหยังก็เลยฝันเห็นงูใหญ่งูใหญ่งูเผือกกับงูดำตัวบักใหญ่เดะ
อืม อาถูก
ใหญ่คักใหญ่แหน่นำมา
โอ้
มาแผ่พังพรเนี่ยใส่
ไป
ข่มใส่หัวนี่ข่มลงข่มลงผู้ผัวก็ว่าข้อยก็ฝันเห็นคือกันล่ะกับเจ้าว่าซั่นว่า
ขนคิงลูก อืม ติผัวกับเมียฝันเห็นคือกัน
เออ ฝันเห็นคือกันเลย
โอ
เซียนอุดรเราเนี่ย
้
แม่น
โอ้
ตามที่อั่น
ไปเด้อบานนี้ไปดงปู่ดงในดงงูเหลือมเด้อบานนี้
<laughs> คิดว่าอยู่มื้อนี้พุ่นน่ะเว้ามาแล้วคนชิงลุกพุ่นน่ะ
<laughs>
เออ
<laughs> เพิ่นจะมีเส้นสินำบอกเลขเลย
เออ เออ
โอ้แสดงว่าเจ๊ยศนี่สิ
นั่น
คือเพิ่นซูนง่ายว่าซั่นเถาะ
แม่น
นำบอกเลขถูกพร้อม
ถูกพร้อมสุดนั้นเด้
ได้จักบาทซุนั้น
สุดนั้นห้วยสุดนั้นบ่แม่นออก25บ่
เออ
โอ้
ได้หลายปานใด
ฮะ
ได้หลายปานใด
เอ้า สิบ่ได้จักห้วยว่าแม่น20,000อยู่เดะล่ะ
โอ
บ่ได้ทำว่าตั้ง้ใจซื้อตั้งใจซื้อนะ
ขนาด บ่ได้ตั้งใจ
ปาดคือตรงคักแท้เนาะงึดหลายยังว่างึดงึด
ป๊า ดคือตรงคักแท้ เงินเจ้าของเนาะ
เออ งึดหลาย
ไปเด้อบาทนี้อยู่หันเพิ่นก็มักคือจะมักนำเขาฝัน
ว่าอยู่ อื
มักนำเขาฝันผู้ใดไปนั่นกลับไปเห็น
ม เด้
คันผู้บ่มักฝันน่ะเพิ่นสิให้เห็นโลด
อืม อืม
ป๊าดเจ๊ยศคนมีเส้นเนาะค่ะงวดนั้นก็น้องดีนัดเนาะที่ไปบ้านแม่เบิกทรัพย์
เออๆแม่น
อยู่ซื่อก็อยากเขียนเลขมันบ่หลานบ่จ้าน้องบีนัด
อันนั้นก็เลย แม่นแม่น
สามตัวเลยนะครับน้องบีนัท
เออ
แตกสามตัว
ให้ไป
เด้เนาะงึดหลาย
แหม เราเขียน ให้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
จับคู่หันแตกสามเนาะจับคู่ออกอยู่หันเนาะ
เออ น้องสาวคือกันเดะอันตอนอยู่กรุงเทพเนาะไปจากอุดรไปอยู่กรุงเทพ
ครับ
ฝันเห็นพญานาค
อืม
อืม
กูสิให้มึงรวยว่าซั่นว่า
โอ
เขีย้นเลขให้เขียนเลขให้
คือฝันคักแท้
อัน577แหม
ถูกบ่หั่นนี่
อืม
ฮะ
ถูกเลย
ห่วยมันสิเหลือติ
ป๊า
งวดที่มันออก757หรือเปล่า
ด
เอองึดหลายยัง
โอ้สามตัวเลย
ป๊า
ว่าส่งมาให้เอื้อยเอื้อยก็บ่หัวซา
ด น้องสาวอยู่กรุงเทพ
อืม น้องสาวอยู่กรุงเทพงึดบ่
ห่วยน้องสาวกทมตัวนี้
ป๊าดเออ
สามตัวโต๊ดเลย
มาอีกไป
ภูมิอยู่หั้นเป็นภูมิพญานาค
งวดนี้มาอีกไปเจ้
บ่บ่
ถามเลยเด้อ
มิดแต่ว่าอั่นก็เลยว่าคือบ่แต่งรับเอาเราอยากมาอยู่นำตั่วหั้นน่ะก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
อืมครับ
มันก็มีมันก็มีปองมีเส้นเดะอีอันนั้นแม่นอีนั่นน่ะ
อื ม
มันไปหม้องใดอั่นตำมันล้มตึงโลด
โอ
ครับผม
้
อืม
ไปอันล้านแม่เบิกทรัพย์แม่เป็นหยังแข็งคือหยังอยู่หั่น
อืม
ศูนย์บ่ได้เด้นั่นน่ะ
จั่งเราไปนี่สิบ่
<laughs> จังว่านั่น
<laughs> เมื่อยกับหม้องพู้นติ
เอาแต่เบิกทรัพย์ก็วูบข้ามองมื้อนั้นบ่ได้
เนาะ เออ
เมื่อยครับเพราะว่า
ตั้งโต
เราต้องเดินผ่านทะเลทรายเข้าไป
เออ
<laughs> เมื่อยตรงนี้นี่แหละครับ
เด้มันเป็นทรายบ่ทรายขาวบ่
เดี๋ยวรถบินจะมาทำทางเนี่ย
โอปออันถมดินเบิดเป็นแสนนะ
ติ โอ
กับขุดสากำลังสิเอาลงเฮ็ดทางลงไปให้
้
ครับ
มันหน้าแล้งเนาะมันเลยเป็นทรายนะแต่ว่าดิน
เออ อืม
FC รอไว้เดี๋ยวให้เจยศไปสื่อกับปู่นะครับ
งามงามแหม
อืม อยากไปอยู่เดะ
เอาสูตรไปก่อนสูตรลับบ่มีในนี้อย่าซื้อว่าซั่นล่างอย่าง
เหนื่อย สูตรล่างอย่างเดียวนะครับสูตรล่าง
เอ้าบัดทีนี้
เดียว อืม
ชอบไหม
ชอบ
ตัวละแสนหรือเปล่าเจ๊สูตร
<laughs>
ชอบไหม
ล่างเนี่ย
ถูกใจมัก 42 กับ65พี่น้อง
จัดเลย วางซั้นบ่
เอาตรงกันแหม
ติ
อันนี้ชุดล่างใช่ไหมครับ
ล่างอย่างเดียวค่ะ
ไม่ต้องกลับเลยนะครับ
กลับไปนำแหน่
กลับด้วยวะ
เออเนาะแล้วกลับสุดโตได้
โอ
เออแต่ว่าเป็นล่างเท่านั้นล่ะ
เดี๋ยว้ตับแตกว่ะ
หรือถ้าใครว่าเยอะก็เอาตัวเองที่ตัวเองชอบเนาะที่เขามีรุดเนาะเจยศเนาะ
เออ แม่นเอาตัวเจ้าของมัก
เจยศมักตัวใดส่วนตัว
92
92
อืม
หันมาทางนี้นิดนึงเจ๊หยุดจึ๊กเลยโอเค
92 เจยศชอบ 92
ให้ FC ได้เห็นนะครับเดี๋ยวเขาว่าอยู่แต่ข้างๆนี่นะครับ
มัก 92
เอาใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้เจยศเป็นแนวทางแบ่งปันเว้าสู่ฟังว่ามักตัวใดเห็นบ่
แม่นจ้ะ
ส่วน FC สิมักบ่มักนั่นอีกเรื่องหนึงเด้อบาดนี้
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับผม
<laughs> แล้วแต่ดวงเนาะเจเนาะ
ครับ
แม่น
เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะเจ๊มาอีกสักรอบนะครับเจ๊
เออ
เอามา
นานเจ๊ก็
นี่เด้อตัวมัก
ไปหลายรอบแต่ทางคุณบาดนี้
เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ตัวมัก เราก็บ่รู้ว่ามันออกตัวใดเนาะแต่ว่าตัวมักซื่อ
ใช่
ตัวมัก
เราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะเจ๊เนาะ
ๆแม่น ใช่
อืม
อืมถ้าเรารู้นะ
ต้อง
โอ้
ไว้
<laughs> นั่งเอาผู้เดียว
หัวนะ
ขายหน้า
เออ
บ่บอกไผว่าติ
แม่น
ครับเป็นแนวทางของเจ๊ยศนะครับผมชุดล่างนะครับ
ถือมาหลายงวดแล้วนะคะ
เรามักเลขติดสองนะ
ครับผม
มักติดสองสี่สองและเจยศเบิกทรัพย์มักแห้ง
มักติดสอง ฮะ มัก42ว่า
แม่น
เอาตีกันดู42กับ92
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจยศเป็นแนวทางไงเด้อจ้าโดนๆได้พ้อกันเทีย
จ้า จ้ามันหมานเด้ อ จ้า
ครับและนี่ก็เป็นแนวทางเจยศนะครับผมประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมเป็นเซียนเลขล่างนะครับผมเป็นเลขลับมีที่มานะครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ